สวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้มาทักทายวันเสาร์นะครับวันนี้ ว่าจะออกไปต่อนกพี่น้องอากาศไม่ค่อยดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเอานกที่เล่นคนมาให้ดูครับพี่น้อง ผมมีเกือบมีห้าตัว นี่ครับตัวนี้เป็นตัวคูอ่างครับ นี่ตัวคูอ่าง จะปล่อยเล่นในห้องนะพี่น้อง นี่เป็น ตัวนี้เป็น หน้างำหมากรุกครับพี่น้อง หน้างำหมากรุกอันนี้เป็น นกต่อครับดีโดเพิ่งออกจากกรงผสมครับพี่น้อง ดูตัวนี้จะออกมาก่อน นี่ เลย เลย ฮะ ฮะ มา เราจะจะไล่ออกมาครับพี่น้อง ไม่กล้าออกมา เดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน ปล่อยก็ไม่ออกมานะพี่น้องนี่ต้องจับออกก่อน ครับพี่น้องวันอาทิตย์วันเสาร์ เออ กล้าคู่เขาไหม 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 <laughs> เอายังไง กล้าคู่ไหม เอา เอา เอาเลยคู่ เลย เออ เอาละ
มีการ
เอาละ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  <laughs> อ่ะ อ่าครับตีโดไปนู่นแล้ว ไปนกเล่นเอาทีนี้เข้ากรง อันนี้ไม่ออกกับเขาเลยนะ ดูสิ อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะไป อ่ะอ่ะ อ่ะ อ้าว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 ตกแล้วพี่น้อง
อ๋อ
ตัวนี้เพิ่งออกครั้งแรกครับไออ่างออกบ่อยอยู่ครับ ไออ่างออกบ่อยครับ จับนี่จับนี่
อ๋อ
จับนี่ นี่ครับ
เฮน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  เฮนเฮนเฮน
ไออ่างออกมาไม่ได้แล้วเข้ากรงเอง เข้ากรงเขาด้วยไอ้นี่ โอ้ย อืม ไอ้นี่หาที่จับแล้วเอาตกแล้ว มานี่มานี่ดีด้วย โอ้ย จับนี่ จับนี่จับนี่ โอ้ย มันทำตัว โอ้ไม่รู้จะตัวไหนเป็นตัวไหน จับนี่ก่อน จับถูกไหมเนี่ย จับนี่ก่อน ไปละ เอาละอ่าครับอ่ามอยคุยครับอ่าอ่าจะเป๊ะเขาเหรอ ฮะ ยังไงยังไง ฮะ อ่ะ นี่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ เป็นนกหน้าหมากรุกนะครับ นี่ครับดูปากชัดๆดูหน้าชัดๆครับผม นกหน้าหมากรุกครับ นิ่งๆครับพี่น้อง พระเอกเราวันนี้ นกหน้าหมากรุกครับผม เอายืนตรงๆยืนตรงๆเออยืนตรงๆยืนตรงๆรอๆหน่อยนายแบบ ยืนตรงๆยืนตรงๆยืนตรงๆหันหัวไปทางนี้หน่อยเออ บอกง่ายๆหน่อยสิเอียงหัวมาหน่อยนึง เอียงมาฝั่งนี้หน่อยนึง เอียงมาฝั่งนี้หน่อยนึงเออ เออ น้อง อันนี้ก็ได้ พวกนี้นกคูคนครับพี่น้อง ปล่อยมาเล่นครับ ตัวนี้ก็คูคน ตัวนี้พาตก โต๊ะครับตะกี้ตื่นเลยครับ ตื่นเลยครับ โต๊ะพาหักครับพี่น้องเล่นไปเล่นมา นี่อ่าง
น่าสงสาร
เอายังไง ไอ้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  เอานี่ เอาขู่เขาสิ ขู่สิ ขู่สิ จักสองครับพี่น้อง ไม่ได้มัดเชือกครับพี่น้องไม่ต้องมัดเชือกครับ
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมให้กำลังใจนะตลอดนะครับผมผมกับลูกสาวก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองขอขอบคุณครับสวัสดีครับ